เขาไปหมัด
สบายดีพี่น้องสบายดี
อันน่ะ
เอฟซีทุกๆท่าน
สบายดีพี่น้อง
เบิดสุขุสุคนเบิดทุกหม่องทุกบอน
ทุกผู้ทุกคน
ตอนนี้กำลังต้มในถั่วพี่น้องใส่ห่อข้าวต้ม
อันเดียว
พอดกะบ่ได้ไปใส่พี่น้องมื้อนี้ ห่อข้าวต้ม คืออยากเนาะอันบ่มีบุญมีงานดอกพี่น้องเอ้ย คืออยาก
แล้วห่อเอา
เห็นในหมักถั่วแม่บ่แพงเอาให้มื้อนั่นแล้วก็ หมักกล้วยเนาะ ก็เลยอยากกินห่อข้าวต้มพี่น้อง แล้วเจ้าพ่อนก็สิห่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อัน อ้าวแบะเพิ่นมาใช้มาห้องแอะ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 
<laughs> อยู่ให้หน้า อุ้มเลย อุ้มมันมันละห้อง
อืมบ่ได้อุ้มเลยนะนี่ห้องหาแม่ แม่น้อยเกิดใหม่
เออ
อ้าวผัดเบื้องบ้านเบื้องใช้ถุงยางผัด บ่แม่นเบื้องอันนะพี่น้อง
บ่ได้เบื้องคำเขา
เปลี่ยนใหม่ อืม
ฮะ ไปแล้ว
อิหยัง ถุงยางบ่เอาไหม
เอาไหมเอามา ปิวไป
อืม
ตอนใดมาจักอันนี้คันจักกับอันนั้นบ่บ่
ใส่นี่ไว้
บ่ถนัด จักอันนี้ซะก่อนจังห่อ จังอันนั้น จังอาโทมือ
เอามือผัดยันหมูขี้เดียดพี่น้องเอ้ย <laughs> กำอยู่ตัวอีตัวอี
อ่า ทำมาหลายอันแล้วได้เนาะ
มือกับมืองามใครนะบ่มือขี้ลาย มือขาวๆสวยสวยอยู่ใครอยู่
อ้าว
โอ้ยใหญ่โพดประจัก
เฮ็ดโคมใหญ่หลายเฮ็ด
โอ้อันใส่มักถั่วหลายๆนี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าวต้มผัดเด้เนาะพวกมาหาแต่ไปหาขี้ซี่บ่นี่เนาะ ไปหาขี้ซี่มาบ่ แม่นอีหลี
อืม อาโทรมาเช้ารับทราบอยู่ก้นรถ
อืม ตาม่วนอยู่ได้ไปหาขี้ซี่ก็ได้ อยากไปเด้เนาะ หากบ่มีเวลาดอกพี่น้องเอ้ย เวลาสิหายใจยังบ่มีสะพร ตื่นมาบ่จักขุบนำลูกหมู่ก็ไปปะเบิดแล้ว คันสิไปก็ มื้อเช้านี้ไปส่งลูกก็เขาเตรียมโตสิไปไปแหละ ลูกเขาใหญ่เนาะ
อืม
จักแต่งตนแต่งโตเองเป็น เอาเลยไปได้เจ้าเลยลูกหน่อย ไปทางใดกะ
แต่งตัวบ่ทันเป็นติ
เฮ็ดให้ ใส่
อืม
เฮ็ดกินยังบ่เป็น เอ้าคือเป็นแนวนี้บัดนี้แม่มัดให้หน่อยติ เออพอผ่านมาเอาในขอหั่นแหละพอแต่มัน ขออยู่หั่นนะ อืม เออ นี่แน่ ใหญ่หลายก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ต้องเอากัดสองสามคำเบิดห่อนั่น
อืม อืม
จ้าจ้ามักกินพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักกินหมักกล้วยมักกินข้าวต้ม มื้อวันคานน่ะก็ ลืมพี่น้อง ลืมว่าวันเกิดเพิ่น
บ่มือ
บ่ฮู้เมื่อ บ่ฮู้เมื่อว่าวันเกิดลูก ลืมคิดสวดไหม เฮ็ดให้เพิ่นกินแนวเพิ่นมักเนาะ มักกินหมักกล้วยมักกินข้าวต้ม
บัดนี้เบิดตอกให้ให้อาบ่าวตอกให้ใส่บาด ตอนแม่น้องใหม่
เอิ้นคันมีก็อันนี้พอดี มีหมักกล้วยมีอันนี้พอดี
ไปขอแม่น้องไม้แหน่บาดบ่
เขาหยัง
ขอตอกมามัดข้าวต้ม
สิบ่พอบ่ มัดสองตอกเจ้าละมัดฮอดสาม
เอ้าบ่มัดซ้ำมันก็เลยสิไปอันนั้นมันก็ดีดแหละ
หือ จะดีพี่แซงเด้มัดแต่ละเทื่อบ่เห็นฮอดสาม สองอันกับบันไดแหละ ก็สอดพุ่นสอดพี่ นี่น่ะ มัดซ้ายมัดขวาก็สอดทางนั้นทางนี้ โอเค
มา เอาเขาอีกมันสิลงบ่
วันเกิดจ้าจ้ามื้อวันคานพี่น้องเอ้ย เกิดวันคานวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ตรงกันเลยเนาะ วันคานวันที่ยี่สิบเอ็ดวันเกิดเพิ่นเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ได้ไหมเอ่ยวันคาน ลืมวันเกิดลูกพี่น้องเอ้ย
วันอังคารเธอบอกว่าวันพฤหัสมัน
เฮาลืมมันบ่ได้แม่นวันพฤหัสวันพุธ
หรือวันพุธ
เพิ่นเกิดวันอังคาร ตอนสิบโมงวันที่ยี่สิบเอ็ด หายากได้พี่น้องวันวันวันที่กับวันเกิดที่ตรงกันเนาะ
อืม
หายากบางคนก็มีแต่วันที่แต่บ่ตรงกับวันเกิดก็มี ลืมว่าวันเกิดลูกพอบ่ได้อั่นผูกแขนให้ลูกเมื่อคืนนี้
อืมมือแม่ไม่จะไป หึ ปกตูชวนอัดแล้ว
ฮะ อัดเลยติ
คือมาน้องต้องแต่งมา
อัดเลย แม่มันคือน้อยเทบัน ตอง
อืม
วานไปแจกผักเบิดมื้อลืมซะ ลืมมาวันเกิดลูกสาวซะ ลืมผูกแขนให้เพิ่น
โอ้ ดอกมันยังพันไหลไป ได้บ่ บัดเขาผุขึ้นมาอยากดิ้น
เอาบ่วงก็ได้แม่เอาบ่วงตักเอา บัดห่อมันจังถนัด <laughs> มันไม่ถนัด ไม่ถนัด
เอาบ่วงตักสิ
ไม่ถนัดค่ะไม่ถนัด
ก็ยังว่าแล้วมันบายอิหยังกับพอล้มๆเร็วๆก็เลยบ่แน่นบ่นำเป็นรัวๆเหลี่ยงๆ
อืม
โอ้เอามาแล้วแม่บ่วงเนาะเอาบ่วงตักเอานี่ดีจักว่าไข้กลัว
สบายดีป่ะลุง
อืมอีหลามาแต่ไส
มาห้องเรียน
อืมพี่มาพี่มาเว้าพี่ก่อนพี่มา
มาจากโรงเรียน
เดี๋ยวมานั่งแงนใกล้แล้วก็เห็นบ่เห็นหน้าผู้นั่งลงพุ่นนะมึง
มาจากมา
อืม
มาจากโรงเรียน
อืม
สบายดีป่าลุง
เมื่อยบ่ไปโรงเรียนน่ะ
โด
โดย
ยนั่นทำขันหนังมา
เฮาคร้านย่างมา
อายังหนังบาบาย
ได้ก็เอาก้อยหน้าแม่ลอกเลยนี่
ต้นย่างข้ามห้วยแล้วพี่น้องเอ้ยไปนำเอาสิมาเลยข้ามห้วยเลยไปนำเอิ้นเอากลับคืนอีกเพราะว่าทางที่เพิ่นย่างไปย่างมามันเป็นห้วยเนาะมากับพ่อมะกล้วยโลดของมักของโปรดโลด
แม่
มันน้อยว่าซั่น
เอา
ห่อข้าวต้มลูกอืมมาคุ้ง
นี่เอา
แม่ก่อน
มาเมียนก่อน
อืม
ไปหาพื้นหาพื้นไปหาพื้นมาต้มข้าวต้มไปดังอยู่หลุมพู้นไป
ใส่กระปุกมันบ่เต็มบ่
จากกัน ต้มข้าวต้มแล้วเด็กๆไปเอาเด็กๆมาแล้วก็คั่นแม่เพิ่นก็คั่นส้มผักต่อพี่น้องใส่กระปุกแล้วไหวไหมยังไม่ใส่กระปุกใหญ่ๆค่ะผู้ผู้อยู่ทงอ่ะนะผู้ละน้อยไปเอามาให้แม่ใหญ่ไปทงอ่ะนะปุกใหญ่ๆแน่เด้อเอาตัวชี้ใหญ่ๆนะ
มาลุ้นกัน รุ่นน่ะ แม่
จ๊ะ
แม่ แม่
บอกระปุกมนมนจ้าเอ้ย Happy birthday to you <laughs> อืม แม่ก็บ่มีอีหยังให้ดอกมีแต่ความหักความแพงนี่แหล้วให้ลูกสาวนี่ เรียนเก่งๆเด้อลูกเด้อ ใช่แต่เบิ่งสิห่อข้าวต้มให้กินนี่ Happy Birthday มื้อแลงนี่ เอาชมผักนี่ได้ให้กินนี่ ของกินกะ
ปีนี้ได้ไหม
อืม บายดีป่าลุง ป้าตัวผดดวงดวงพี่น้องข้าวต้มสาวพร ข้าวต้มมะกล้วยพี่น้อง ผดลวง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  สาวพรว่าสิเอาอัน แบ่งให้อัน สาวแพงแหน่เนาะให้เพิ่นไปใส่ผ้าขาวพี่น้อง เพราะเพิ่นบ่ได้ห่อเพิ่นว่าสาวพรถามเพิ่นแล้วว่าบ่ได้ห่อก็เลยสิ จงว่าให้เพิ่นไปใส่ตู้เย็นแล้วก็มื้อขึ้นฮ้านเพิ่น ให้เพิ่นอุ่นใส่ผ้าขาวเนาะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยมาอุ่นเอา ตอนนี้สาวพรก็ บรรยากาศก็ค่ำๆแล้วพี่น้อง สิได้อำลาพาจากพี่น้องแล้วเนาะสาวพรสิปลูกอันนี้พี่น้องเอ้ยนี่นะ ปลูกผักบัวบ่แพงเอามาให้ เอ้ยเอามาแต่หน้าบ่แพงมื้อนั้นลืม แล้วก็ผักผักชีไทยพี่น้องเอ้ย ผักชีไทยผักชีลาวผักกาดเนาะ โอ้ย สิใหญ่เบิดแล้ว พอกินแหน่แหละพี่น้องเอ้ยผักชีก็ได้ ปนกบปนเขียดเนาะพี่น้อง ผักตัวนั้นกับผักบัวมาแต่นาบ่แพงพุ่นละ เอามาแต่สุดก่อนพุ่นเนาะ มาฮอดนี่ก็ขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ อีแม่
ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เขามาให้กำลังใจสาวพรตลอดมาเนาะ
เงินไม่ใช่ เงินไปไปจ่อยนะ
หึ เงินค่าน้ำตาลนะ
อืม
อืม สบายดีพี่น้อง